สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Reverse หนึ่งเก้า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  กันแล้วนะคะ โอเคเก้าเยอะเผื่อไว้ก่อน วันนี้นะคะ เราจะมาส่องตัวละครที่กำลังจะเข้ามาในตู้ Pick Up เร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนเตรียมคิดว่า เฮ้ย เปิดไม่เปิดหรือว่าเก็บเพชรอะไรยังไงไว้ดีนะทุกคน ตัวนั้นก็คือน้อง Jessica นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้อย่างที่บอกยังไม่เข้านะคะ มันจะมาต่อจากตู้ Tooth Fairy แต่ว่าแคทอะจะเอาข้อมูลมาแบ่งปันทุกคนก่อนว่า skill น้องและอื่นๆอะมันเป็นยังไงบ้าง บอกเลยนะคะ ตัว Jessica เนี่ย ถ้าใครมีคู่กับ Sotheby นี่ ทีมเจ๋งแน่นอน ซึ่งมันจะเจ๋งอะไรยังไงแล้วก็เรานะ จะมาสรุปกันในคลิปนี้เลยนะคะ ว่า skill Jessica เป็นยังไง ใส่ Psychube อะไร portrait เป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็วิเคราะห์กันเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทหน่อยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนเมาส์มอยกันได้นะทุกคน เออทุกคนแล้วก็แคทคิดว่าแคทจะมาไลฟ์วันอาทิตย์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้ คือมันแคทลงวันคลิปวันเสาร์อะไม่รู้ทุกคนจะเห็นวันไหน แล้วก็คิดว่าจะมาไลฟ์วันอาทิตย์จะมีใครมาดูบ้างไหมอ่ะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ คือยังไม่เคยไลฟ์เกมนี้กลัวคนไม่มาดูอ่ะเดี๋ยวจะเหงาแย่เศร้า นั่นแหละก็คอมเมนต์ไว้หน่อยว่าจะมาดูกันบ้างไหมนะ แล้วก็มาดูกันด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยค่ะ ตัว Jessica นะคะ ตัวน้องมันจะเป็นตัวละคร หก ดาวสาย plant นะ ตำแหน่ง Debuff Poison ควบกับ DPS นะ เดี๋ยวเราจะมาดู skill กันก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ skill ที่ หนึ่ง นะคะ White Blanky skill นี้จะทำ damage Reality Damage ค่ะ แล้วก็ถ้าเป้าหมายติดพิษจะทำให้ทำ damage Reality เพิ่มเติม และถ้ามีพิษมากกว่า หนึ่ง stack ก็จะทำให้ทำ damage Reality เพิ่มไปอีกนะคะ ว่ากันง่ายๆคือมันยิ่งติดพิษยิ่งแรงแหละ แต่ว่าส่วนตัวเลขมันจะประมาณตามข้อมูลบนจอเลยนะคะ skill ที่ สอง นะคะ Good Friend skill นี้ทำ damage ใส่ศัตรู สอง ตัวนะคะ ก็เป็น Reality Damage เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป้าหมายมีสถานะ Debuff Stat Down หรือว่า Negative Stat หรือ Control ทั้งหลายนะคะ ก็จะทำให้สร้างความเสียหาย Reality Damage เพิ่มเติมค่ะ สุดท้ายนะคะมันจะเป็น skill Ultimate นะ Guest from the Forest นะคะ ก็ skill นี้จะทำ Damage Reality สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ใส่ตัวละครฝั่งศัตรูทุกตัว แล้วก็จะทำจะทำให้ศัตรูติด debuff พิษอีกสอง stack ด้วย พอเมื่อจบ turn นะคะ ตัว Jessica จะทำ damage Genesis Damage ความแรงก็คือ Attack ของ Jessica คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้าเรามาดูจากเซต skill นะคะ ก็บอกเลยว่าคนที่มี Sotheby นี่คือถูกใจมาก คือเอามาเล่นคู่กันได้ดีเลย เพราะว่าตัว skill แทบจะทุก skill ของ Jessica เนี่ยมัน combo กับ debuff พิษหมดเลยเนาะ แล้วคือ skill พิษที่ Sotheby มีก็คือการทำให้ศัตรูติด debuff พิษสอง stack ค่ะ รับรองเลยว่าถ้าเราใช้ skill Jessica combo กับพิษของ Sotheby คือแบบ damage จัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Insight กันเลย สำหรับ Insight ของ Jessica นะคะ คือถ้าโจมตีศัตรูที่มี debuff พิษ มันจะโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ และทุกครั้งที่เริ่มการต่อสู้ทุกๆ สาม turn ไอ้ทุกๆ สาม turn นี่ก็คืออ่าเป็นแบบ turn หนึ่ง สาม หก เก้า นะ อะไรแบบนี้ทุก สาม turn หลังจากต่อสู้มันจะทำให้ศัตรูทั้งหมดติดพิษเป็นเวลา สอง turn ค่ะ พร้อมกับทำ damage Genesis สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี Jessica หลังจากจบ turn นะคะสำหรับอ่า Insight เวลสองก็คือมันจะเพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเข้าร่วมการต่อสู้ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าโจมตีเป้าหมายที่ไม่มี debuff พิษ จะทำให้เป้าหมายติด debuff พิษพิษสอง turn ค่ะ แล้วก็ความแรงของพิษเท่าเดิมนะ เป็นอ่า Genesis damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี Jessica นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันในส่วนของ Portrait กันนะคะ คือที่สำคัญจริงๆ มันจะอยู่ที่ Portrait เวลสอง คือทุกๆ turn หนึ่ง สาม หก เก้า ก็คือทุก สาม turn เหมือนเดิมเนี่ย จะทำให้สถานะพิษบนตัวศัตรูเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง stack ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เออ Psychube เนี่ย ที่แนะนำมันจะมีอะไรบ้าง ที่จะแนะนำนะคะ จะมีอ่า Blasphemer of Night นะคะ บอกเลยว่านานๆเราจะได้เห็นตัวละครที่ใช้ Psychube อันนี้เนาะ เพราะว่าสำหรับ Psychube นี้นี่ ที่เวลเต็มก็จะทำให้ action ต่างๆ แรงขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ จาก stat และความสามารถก็คือ ถ้าเป้าหมายมี debuff สอง debuff ขึ้นไป ก็จะทำให้ damage ที่ทำใส่ศัตรูแรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ทุกคนจะบอกว่าในที่สุดนะคะ บิวพิษที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะรอเล่นก็ได้เล่นกันแล้วนะคะ โดยมันจะมีตัวละครหลักอย่างอ่าตัว Jessica เล่นคู่กับน้อง Sotheby ในทีมกันเลยนะ ก็เน้นไล่ debuff พิษกันรัวๆเนาะ ซึ่งแน่นอนอีกตัวนะคะ ที่จะเอามาเป็นตำแหน่ง Support DPS ก็แน่นอนนะคะ ตัวที่ สาม ก็จะเป็นน้อง Bkornblume นะคะ เพราะว่าจะได้ทำเป็นทีมสาย plant สามตัวไปด้วย แล้วก็การทำงานหลักๆของทีมนี้นะคะ คือจะเป็นการยัดพิษใส่ศัตรูเยอะๆนะ ยิ่งติดพิษหลายๆ stack เนี่ยมันก็จะทำให้ตัว Jessica ตีแรงมากๆนะคะ และการที่ทำให้ศัตรูโดน damage จากพิษ และตีแรงในเวลาเดียวกันก็คือบอกเลยว่าเป็นทีมที่น่ากลัวแล้วก็ละลายได้ไวแน่นอนนะคะ นอกจากนี้ข้อดีของพิษคือมันเป็น damage Genesis damage ด้วยนะคะ คือไม่คำนวณพลังป้องกันทุกคน เผื่อใครลืมนะขอย้ำหน่อยก็ Genesis Damage มันเป็นอะไรที่คล้ายๆกับพวก True Damage ของเกมอื่นๆนะก็คือไม่สนใจเกราะทุกคนคือโดนเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นเลย สรุปแล้วนะทุกคนก็อย่างที่บอกสำหรับตัวตู้ Jessica เนี่ยก็คือมีโอกาสสูงมากๆเลยที่มันจะมาต่อจากตู้เทอุ Tooth Fairy นะคะโอเค ก็อย่างที่รู้นะคะ มีคัทก็มีทำคลิป Tooth Fairy ไปแล้วนะ อันนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะหมดไปกับตู้นี้เยอะนะคะสำหรับตัว Jessica เนี่ยหลักๆมันจะเป็นทีมพิษเออคือถ้าใครเนี่ยชอบแล้วก็สนใจอยากเล่นทีมนี้แนะนำว่าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ถ้าใครอยากทำให้น้อง Sotheby เก่งขึ้นแล้วก็อยากเล่นเป็นทีมนี้นะดูโอเป็นทีมสาย plant อะไรแบบนี้ก็แนะนำว่าควรจะเปิดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครปกติไม่ได้มาทางสาย ทีมพิษหรือแบบเปิดน้อง Sotheby อะไรมานะคะ ก็สามารถดองเพชรเก็บไว้ตู้หน้าได้นะคะ ก็แคทก็มาอ่าน skill แล้วก็สรุปวิเคราะห์กันให้ดูนะ ทุกคนก็ตัดสินใจกันเอง อิงจากตัวละครที่เรามีแล้วก็ความชอบกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเรามาทางทีมสายพิษแล้วนะคะ ความคิดเห็นแคทคือ มันทำเป็นแบบทีมสาย plant แล้วก็สามารถใช้ได้ยาวไปหลาย patch เลยค่ะอันนี้ ทุกคนทุกคนก่อนจะจบกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคนเขามีไลฟ์ด้วยเหมือนกันนะ ก็ใครอยากดูไม่ดูคอมเมนต์กันบอกหน่อย แต่ถ้าเกิดไม่อยากดูก็อย่าเมนเลยรู้สึกทำร้ายจิตใจ เมนเป็นอย่างอื่นแล้วกันนะทุกคนก็ไว้เข้ามาดูทักทายกันได้นะคะ เข้ามามอมอยกันได้เดี๋ยววันนี้แคทไปก่อนนะคะมีอะไรอย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แค่เมนอย่างสุภาพก็พอนะคะ ไปก่อนบ๊ายบายจ้า
これからお見せするショーは種も仕掛けもございません。